สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาววันอังคารนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงรายสัปดาห์ของชาววันอังคาร ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ เราจะดูกันหลายส่วนเนาะ จะมีเรื่องราวทั่วไปการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ไพ่แสงสุขไพ่ส่องทางสว่างใจแล้วก็ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท หนึ่งสามหนึ่ง พี พี อาร์ พี แอล นะคะ ค่าครูไม่กำหนดไม่จำกัดนะคะ แล้วแต่ศรัทธาร่วมทำบุญเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอดูเรื่องราวทั่วไปของชาววันอังคารสามใบนะคะ ใบที่หนึ่งได้ไพ่ Strength นะคะ คุณจะมีความแข็งแกร่งมากๆในสัปดาห์นี้นะคะ บางคนทำงานมี passion ในการทำงานนะคะ ถ้าใครเป็นผู้ชายคุณจะรู้สึกรักแฟนมาก แล้วก็ยอมให้แฟนนะคะในอาทิตย์นี้เนาะ ใบที่สองค่ะ Knight of Swords นะคะ บุกตะลุยนะคะ ระวังความใจร้อนใจเร็ว ความรุนแรงของอารมณ์นิดนึงนะคะ ใบที่สามค่ะ ได้ไพ่ Seven of Pentacles นะคะ ผลผลิตเนาะ สิ่งที่คุณลงทุนไปนะคะ จะได้รับกำไรนะคะ คืนกลับมานะคะ ขอดูการงานการเงินชาววันอังคารค่ะ ใบที่หนึ่งได้ไพ่ Five of Wands นะคะ ระวังการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานค่อนข้างรุนแรงนะคะ Move on ค่ะ ตัวคุณเองจะสามารถ move on จากเรื่องราวต่างๆได้ บางคนที่ทะเลาะกันมานานแล้วนะคะ อาจจะถึงเวลาที่คุณ move on ที่คุณปล่อยวางได้แล้วนะคะ แล้วก็ใบที่สามได้ไพ่ Seven of Wands นะคะ มีโปรเจกต์ มี การแข่งขันเกิดขึ้นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงคุณจะสามารถทำได้นะคะ ต่อมาค่ะมาดูความรักความสัมพันธ์ของชาววันอังคารใบที่หนึ่งได้ไพ่ Temperance นะคะ Temperance คือชาววันอังคารเนี่ยพยายาม balance ให้มันอยู่ในความสมดุลให้มันดำเนินไปได้ในความสัมพันธ์นะคะ ใบที่สอง Hangman ค่ะ แต่ปัญหาก็ยังทำให้ตัวคุณกลัดกลุ้มอยู่นะคะ ยัง move on ไม่ได้สักเท่าไหร่นะคะ และใบที่สามได้ไพ่ The Fool ตัวคุณเองอาจจะอยากได้อิสระอยากได้ความอยากได้ความอิสระอยากได้ ความเสรีของตัวเองมากกว่านี้ บางคนถูกแฟนควบคุม ถูกแฟนจำกัดจนค่อนข้างอึดอัดนะคะ ขอดูไพ่แสงสุขค่ะ ใบที่หนึ่งได้ไพ่ถือเงินเป็นปึกเลยนะคะ โชคลาภดีมาก สอดคล้องกับไพ่ Seven of Pentacles ใบที่สองใบนี้นะคะ คุณกับคนรักเนี่ยนะคะจะพยายามฝ่าฟันปัญหาถึงแม้ฝนจะตกแต่คุณก็กางร่มและเดินไปด้วยกันนะคะ ใบที่สามได้ไพ่ใบนี้ คุณอาจจะต้องกลับไปดูแล บุพการีนะคะ ที่เป็นผู้หญิงอายุเยอะนะคะ คุณอาจต้องกลับไปดูแลท่านนะคะ หรือไม่ก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพท่านเป็นพิเศษนิดนึงนะคะไพ่ส่องทางสว่างใจอยากบอกชาววันอังคารว่าความโชคดีเข้ามาในรูปแบบของคนดีๆในชีวิตนะคะ และพระพิฆเนศอยากจะอวยพรให้คุณในเรื่องของ fulfillment นะคะ ก็คือการเติมเต็มต่างๆนั่นเองนะคะ อย่าลืมรักตัวเองเยอะๆ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ชาววันอังคารวันนี้ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดติดตาม